ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาและลูกหลานกงทุกท่าน ร่วมงานถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลเจ้าเทพสามตาบ้านหนองขอน ตำบลทับปลิก อำเภอเมืองกระบี่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกำหนดการดังนี้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีพิธียกเสาโกเต็งและวางเขตทหารรักษาศาลเจ้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเดินทางไปอัญเชิญกิวอ๋องณสวนสาธารณธารา เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีอัญเชิญเทวดาหน้าเสาโกเต็ง วันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาพิธีเชิญหลำเต้าปักเต้า วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเวลา แปดนาฬิกาเคลื่อนขบวนออกเยี่ยมลูกหลานปากทางเข้าคลองใหญ่ซอยบิ๊กเบนตัวเมืองกระบี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพิธีโคกุล วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม เวลา สิบเอ็ดนาฬิการ่วมพิธีเสริมดวงเมืองณศาลหลักเมืองกระบี่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาพิธีเล่นบ่วงไฟ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม เวลา แปดนาฬิกาเคลื่อนขบวนออกเยี่ยมลูกหลานบ้านในช่องบ้านหนองพูดบ้านนาเขาไฟไหม้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพิธีโคกุลเวลา ยี่สิบนาฬิกาพิธีไหว้ดาว วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาพิธีลุยกระเบื้อง วันอังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาพิธีข้ามสะพานและพิธีลุยไฟ วันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาพิธีส่งพระหยกอ๋อง และเคลื่อนขบวนส่งพระกิ่วอ๋องณลานประติมากรรมปูดำ วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม เวลา สิบหกนาฬิกาพิธีโคกุลและร่วมลงเสาโกเต็ง เวลา ยี่สิบนาฬิกามีพระประทับทรงทุกค่ำคืน เสร็จสิ้นประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนับสนุนงานถือศีลกินผักโดย คุณสมยศกิติธรกุลประธานกิตติมศักดิ์ ร้านกัลยาพามาน ลานเททรัพนารุ่งเรืองปาล์ม หจกสายน้ำโกพริน ร้านอังยี่หูยันกระบี่ จัดงานโดยศาลเจ้าเทพสามตา อย่าลืม อย่าพลาด ร่วมงานถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลเจ้าเทพสามตาบ้านหนองขอน ตำบลทับปลิก อำเภอเมืองกระบี่
在梭哈，嗡赞巴那扎念在梭哈。